วันนี้ก็จะพาไปติดตามผู้รับเหมา ขุดขี้แบบผมนะครับ ว่าจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้างนะครับ และก็ต้องวางแผนงานยังไงนะครับ เพราะว่าลูกน้อง 20 กว่าคนนะครับ เราต้องวางแผนให้ดีนะครับ เพื่อจะให้ลูกน้องได้มีงานทำทุกวันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคนมันเยอะนะครับ ถ้าเราวางแผนไม่ดีลูกน้องไม่มีงานทำก็ไม่มีใครอยู่กับเรานะครับ วันนี้ผมก็จะไปดูงานที่สระบุรีนะครับ แล้วก็จะไปหน้างานผมที่ลูกน้องผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับ บางน้ำเปรี้ยวก็อยู่ ฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าวันนี้ดูงานอะไรบ้างและสรุปงานได้หรือเปล่าและเข้าทำวันไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่แถววังน้อยนะ ก่อนถึงสระบุรีอีกสักประมาณ 40 กิโลนะครับ ก็จะถึงหน้างานแล้ว และรถก็ติดเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารเนี่ยเส้นสระบุรียังไงก็ติดนะครับ สำหรับหน้างานพวกนี้นะครับ ถ้าผมจริงๆอะผมไม่ค่อยไปดูหน้างานนะครับ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ผมทำทุกวันอยู่แล้ว นะครับ แต่อย่างที่เนี่ยมันเป็นงานรูปแบบคอนโดนะครับถังมันค่อนข้างเยอะก็เลยไปดูหน้างานนะครับ ถ้าผมคลุมเครือผมถึงจะไปดูนะครับ แต่ถ้า ส่วนมากแล้วผมจะไม่ไปดูเลยครับผมตีราคาเลยนะครับ แต่ถ้าผมไปดูหน้างานก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 3-4 พันนะครับ ขึ้นอยู่กับไกลใกล้ไกลครับ ส่วนเงิน 3-4 พันเนี่ยที่ผมไปดูงานเนี่ยผมเก็บก่อนเลยนะครับไปถึงหน้างานผมเก็บเลยนะครับ และนำมาหักกับค่าแรงผมที่หลังนะครับ แต่ค่าไม่จ้างผมก็แยกย้ายนะครับ แต่ค่าจ้างผมก็เอามาหักกับค่าแรงที่หลังนึกภาพออกใช่ไหมครับ นะครับอีกประมาณ 30 กิโลก็ถึงแล้วครับผม นี่ผมก็มาถึงหน้างานเรียบร้อยนะครับนี่กำลังเริ่มดูงานแล้วก็นับตัวข้อต่อนะครับ ว่าจะต้องใส่กี่ตัว และก็ตัวถังที่จะต้องใส่กี่ใบนะครับ เบื้องต้นก็ของเก่าน่าจะเป็นบ่อเกอะเก่านะครับ เห็นไหมครับ มันเกิดการรั่วซึมลงท่อน้ำทิ้งหมดเลยครับนี่ มันเกิดการรั่วซึมหมดเลยนะครับ นี่อันนี้เขามาตัดต่อใหม่ อันนี้เป็นพวกฟอร์เดนนะครับ แต่ท่อขี้ของเขาอ่ะมันใช้ชักโครกไม่ได้นะครับ ชั้นล่างเนี่ยมันตันหมดนะเห็นไหมครับ มันเกิดการรั่วซึมหมดแล้ว บ่อพักมันแตกหมดทุกอย่างแตกหมดนะครับ นะครับ เราเลยต้องมาดูหน้างานนะครับ ที่นี่น่าจะผมนับถังนะครับ น่าจะต้องใส่ประมาณ9ใบนะครับ แล้วก็เดินท่อทิ้งประมาณสัก 6-70 เมตร แล้วก็ต้องต่อระบบฟอร์เดนหมดเลยนะครับเนี่ย ที่นี่มันดีอย่างคือมันโล่งนะครับ ถ้ามันเป็นแคบนี่คือจะยากนิดนึงนะครับโล่งโอเค เดี๋ยวผมก็ดูหน้างานก่อนนะครับ2ตึกนะครับ แล้วก็นับตัวข้อต่อนะครับ เดี๋ยวว่าอีกทีว่าจะทำเมื่อไหร่นะครับ อันนี้คือตัวตึกของอีกตึกหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เขาพามาดูนะครับ ที่เขาเพิ่งทำเสร็จเมื่อ3 เดือนที่แล้ว นะครับ นี่3 เดือนนะครับ หลุดหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าตัววัสดุข้อต่อต่างๆ เขาใช้ผิดประเภทด้วยนะครับ ดู หลุดหมดทุกตัวนะครับ แล้วก็กดชักโครกเริ่มไม่ลงแล้วนะครับ เพราะว่าตัวถังนี่ที่เขาฝังไว้แตกหมดเลย ผมไม่รู้ว่าเขาทำว่าไง แล้วตัวท่อน้ำทิ้งนี่ระดับไม่ได้ด้วยครับ เห็นครับ หลุดหมดแล้วครับ ขี้เคอทะลักเข้าใต้ตึกหมดแล้วครับ นี่ถังนี่แตกหมดแล้ว แตกหมด นะครับ อันนี้เขาเพิ่งทำได้3 เดือนกว่าๆนะครับ แวะมาดูหน่อยนะครับ ดูดิวัสดุมันผิดประเภทนะครับ เห็นไหมครับ ผิดประเภทไปเยอะเลยครับผม และแบบนี้น่าจะแขวน hanger ติดนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับ แต่ตอนนี้ชั้นล่างเริ่มจะกดชักโครกไม่ลงนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะได้แก้หรือเปล่า แต่ฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวผมจะทำฝั่งนู้นละ ดูอพาร์ตเมนต์เสร็จนะครับ แล้วก็พี่เจ้าของบ้านแบบให้มาดูบ้านสร้างใหม่หน่อยครับ สุดท้ายแล้วก็ได้ขุดถัง1,000 ลิตร3ใบนะครับ ดู นี่คือตำแหน่งห้องน้ำนะครับโล่งๆเลยเดี๋ยวจะขุดถังไว้นี่นะครับ และก็เดินท่อน้ำทิ้งรอบบ้านเลยนะครับ โอ้แต่บ้านน่าอยู่มาก ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าสระบุรีแบบลมแรงขนาดนี้ดูดิ ดูบ้านเขาแบบ มองไปหลังบ้านนะ อันนี้คือหลังบ้านนะครับ มองไปคือภูเขานะครับ แล้วดูโซนหน้าบ้านเขาเป็นทุ่งนา เขียวขจีสวยมากเลยครับ โอ้บ้านในฝันเลยเนี่ย ไปมาเดี๋ยวผมจะได้มาทำที่นี่ด้วยนะครับ พี่เจ้าของบ้านตกลงเซยศโอเคเรียบร้อยนะ นี่ แต่ลมแรงมากดูดิ น่าอยู่มากเลยครับ โอ้ลมแรง เย็นมากครับอากาศแบบเย็นมากตอนนี้24 องศาโหสบาย สดชื่นโอเค เดี๋ยวจะไปต่อที่นี่นะครับ บางน้ำเปรี้ยวนะครับผมอีก100 กว่าโล นี่ครับเดี๋ยวเราจะต้องขับรถไปหาลูกน้องเราอีก100 กว่าโลครับ ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ จากสระบุรีนะครับ ไปถึงที่ฉะเชิงเทรานะครับผม นี่ยาวๆครับผมวันนี้นี่แหละครับ อาชีพของผู้รับเหมาแก้ระบบนะครับผมวันหนึ่งขับรถเป็น100-200 โลนี่เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะครับผม ถึงแล้วนะครับผมฉะเชิงเทราโอ้โหขับรถ100 กิโล เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ มาดูหน้างานผมก็จะมาดูพวกความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าลูกน้องผม อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เพราะว่าวันนี้มันแค่ถังใบเดียว เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับ ไปดูความเรียบร้อยสักนิดนึงนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ อันนี้ก็กำลังต่อตัวน้ำออกอยู่นะครับ เห็นไหมครับเอาของเก่าเป็น PVC เหรอ
ท่อเราเลยแหละ
เส้นนี้เหรอ
เป็นท่อปูน
ส่งไปให้เขาล้าง